ครับช่วงนี้ครับสวัสดีพี่น้อง ชาว เพจเชฟโจจัดไปครับมา ครับมื้อนี้ วันศุกร์ครับสุดสัปดาห์ครับคืนวันเสาร์อาทิตย์หยุดบืนครับเนาะ ก็เวลาประมาณ เกือบทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่งเชฟโจมื้อนี้กะว่าสิตำไอ้ไส้ตันครับกับไอ้บักฮุงใส่กันครับ ยั่วๆๆแล้วกินกับไอ้ มะระครับแต่ว่าไปหาไส้ตันบ่มีครับ อาจสิค่ำเติบครับเพราะว่าไส้ตันนี่หายากอยู่เดะ นำห้างก็มีอยู่ครับแต่ว่าเชฟโจ รู้สึกว่ามันราคาแพงเนาะผมไปหาอยู่นำเขียงน่าสิถูกกว่านะครับ ก็เลยบ่ได้ครับ <laughs> มื้อนี้ก็เลยได้ปูม้าซะปูม้านี่ครับปูม้าตัวงามครับนี่ ปูม้าตัวใหญ่ครับ เอามาตำครับตำใส่บักหุ่งครับ ก็ปิ้งปลาดุกครับนี่ปิ้งปลาดุก โอ้ครับปิ้งปลาดุก ครับ เหมือนเดิมครับมะระครับมะระขี้นก ไอ้ทั้ง เอื้อย เราเก็บไว้ให้ครับนี่ ครับ ผักบุ้งผักกาดครับโอ้เดี๋ยวเก็บสำครับเฮีย มาครับมาดิ กับข้าวเหนียว10 บาทครับนี่ ข้าวเหนียว10 บาท กับปิ้งปลาดุกแซ่บๆเลยครับมานี่ครับ เอาเดี๋ยวปลาดุกนี่ครับ เอาปลาดุกไว้นี่ครับ มาซิมเบิ่งน้ำก่อนครับ ซิมเบิ่งน้ำก่อน เบิ่งกับปูม้าครับปูม้า เดี๋ยวอันนี้มันเป็นกาบมันครับมันต้องทุบ เนาะ เบิ่งกินเนื้อมันเบิ่งครับ หวานครับหวาน นี่ครับก็เป็นปลาดุก โอ้เดี๋ยว พี่น้องกัน นะครับเนี่ย ตัวใหญ่ครับ โอ้ขอเด็ดขาครับเด็ดขา นี่ผักบุ้งครับผักบุ้ง ครับช่วงนี้ก็รู้สึกว่าฝนตกดีนะครับเนาะครับ หลังจากไอ้เลิกงานมาก็รู้สึกว่าครึ้ม ฟ้าครึ้มฝนมาครับ โอ้ วารินกันในเมืองนี่ผู้ใดใช้ไอ้รถใหญ่ครับ น่าจะเปิดหัวนะครับเนาะรถติดครับ ผมว่าเฮ็ดทันไอ้ถนนนี่ เกือบเบิดทุกเส้นครับหลีกเลี่ยงบ่ได้เลยครับก็ใช้รถ ลาเฮาก็ระวังเอาครับเด้อ ครับบ่ต้องฟ้าวเนาะ ผมว่าติดเป็นกิโลครับหลายกิโลพร้อม เพราะฉะนั้นก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับเด้อ แต่เชฟโจนี่เอามอไซค์ไปครับโอ้จวดครับ ซิกแซกซิกแซกซิกแซกขนาดมอไซค์ยังติด <laughs> ครับ โอ้เจอจานดีครับเผ็ดเผ็ดเผ็ดอยู่ คือครับ ตรงง่ายครับ เดี๋ยวผมครบทีเดียวเลย ผมว่าเนื้อหวานดี เนื้อออกหวานดีครับ หวานจ่อยๆครับ หวานแซ่บขมบ้างครับ ครับ
แฟนพี่เขาจะบินไปจากอเมริกา ก็เลยกะว่าจะเซอร์ไพรส์ตั้งแต่แต่งงาน ก็เลยจะให้เรากับกุ้งไปช่วยกันเลือก
ครับเดี๋ยวช่วงนี้ฝากพี่น้องนะครับ ได้อิหยังกินบอกเชฟโจนำนะครับเด้อ
ขอบใจใช่ไหม
ครับมื้อนี้ก็
ก็ขอแฟน
อ้างพี่น้องเนาะ ยังบ่เด้อครับหากินได้อยู่ ครับ
รักแฟนมาก
จะได้ก็ฝากติดตามเพจเชฟโจนะครับเด้อเชฟโจจัดไปครับกับไอ จะลงอีกช่องทางนึงคือทาง YouTube ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต จัดการเบิดครับกับปูประมาณ
งั้นเราก็ต้องมีไป
4-5 ตัวครับเนี่ย 4-5 ตัวเนี่ย ครับปลาดุกครับยั่วๆพี่น้องดูครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพี่น้อง กินข้าวต่อครับช่วงนี้ขอบคุณแล้วครับที่ติดตามครับเชฟโจจัดไปครับขอบคุณครับ